สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิม วันนี้ลุงมีท้องปลาแซลมอนทอดน้ำปลาแบบง่ายๆ สไตล์ลุงขาวมาฝาก อยากรู้ว่าเป็นยังไง ก็ตามลุงมา ก็มีงาขาว น้ำมันงา น้ำปลา แป้งทอดกรอบ น้ำมันพืช และก็เนื้อท้องปลาแซลมอน พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวเราต้องเอาเนื้อท้องปลาแซลมอนมาหมักน้ำปลากันก่อน ปลาใส่ไป น้ำมันงาใส่ไป น้ำปลาใส่ไป งาขาวใส่ไป ผงชูรสนิดหน่อยชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าลุงชอบเลยต้องใส่เพราะว่าผงชูรสอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน เดี๋ยวเราจะหมักปลาทิ้งไว้สักสิบนาทีเพื่อให้น้ำปลามันเข้าเนื้อปลาแล้วเราก็จะไปทอดกัน หลังจากเราหมักปลาไว้สิบนาทีแล้วเราก็มาใส่แป้งทอดกรอบกัน ใส่ไม่ต้องเยอะเอาแค่เคลือบบางๆพอเอาละเราจะไปทอดกัน น้ำมันพืชใส่ไป ใส่ปลาลงไปทอดไฟไม่ต้องแรงทอดไฟกลางๆพอหลังจากที่เราทอดจนเหลืองกรอบได้ตรงตามความต้องการเราแล้วเราก็เอาขึ้นเลยเสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้เลย เป็นไงบ้างครับ ท้องปลาแซลมอนทอดน้ำปลาแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาว หากชอบก็ไปลองทำดูทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับทำใหม่ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุงสำหรับวันนี้ลุงก็บ๊ายบาย